เวทนาเป็นทุกข์ เป็นลูกศร เป็นของไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย เวทนามีสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างเหล่าไหนเล่า สามอย่างคือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา ภิกษุทั้งหลาย สุขเวทนาพึงเห็นโดยความเป็นทุกข์ ทุกขเวทนาพึงเห็นโดยความเป็นลูกศร อทุกขมสุขเวทนา พึงเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย แต่กาลใดแล สุขเวทนาเป็นสิ่งที่ภิกษุเห็นแล้วโดยความเป็นทุกข์ ทุกขเวทนาเป็นสิ่งที่ภิกษุเห็นแล้วโดยความเป็นลูกศร อทุกขมสุขเวทนาเป็นสิ่งที่ภิกษุเห็นแล้วโดยความเป็นของไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย แต่กาลนั้นภิกษุนี้เราเรียกว่าผู้เห็นโดยถูกต้อง ได้ตัดตัณหาเสียแล้ว หรือถอนสัญโยชน์ได้แล้ว ได้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ เพราะรู้จักหน้าตาของมานะอย่างถูกต้องแล้ว